มาริโตมาริโตท่าเรือริโต
เฮ้ยตรงนี้มันเท่จังมันยืนบนป้ายได้ด้วย
เขาลืมไปแล้วว่าตรงนั้นมีวาร์ปด้วย
เมื่อกี้แม่ฟังกดอันติเลยเหรอ
โอ้โห
เขาต้องเป็นอะไรอ่ะเป็นเป็นอายากาไหมคะ
เป็นเมนสินัดบอกวันนี้เราจะพาเมนเที่ยว
เป็นอายากาก็ได้
อ๋อไม่
อ้าวเพื่อนไปไหนกันเขาทำเพื่อนหาย
อ่าแต่มีเพื่อนเป็นเมน เขาบอกว่ามาท่าเรือริโต
เพื่อนเป็น เพื่อนเป็นเมนแปลว่าอะไร
เป็นเมน ถ่ายรูปกับเมน จะเป็นเจ๊เปิดนะ
ดอกไม้อยู่ไหน
น้ำมันลึกเกินไปอ่ะจมไปละ
เขาเขากำลังสงสัยว่า
ดูดิเห็นไหมดอกไม้มันอยู่แบบ
เขาจะกลับขึ้นไปได้ยังไงวาร์ปดีกว่า
อ่ะ
ก่อเรือสิอ้าว
วาร์ปสิวาร์ป เกาะเรือก็ได้
ไม่ ทำไมเรายังไม่วาร์ป
เฮ้ยเพื่อนเห็นชงยุนเป็นแมงกะพรุนอยู่บนพื้นไหมเชี่ยเชี่ยเชี่ยท้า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 ย
ไม่เห็น <laughs>
ว้าวเขา record อยู่สวัสดีชงหวินเธอเป็นแมงกะพรุนเหรอ
น่ารักน่ารักจัง
น้อง
อยากดูอ่ะส่งมาดิ
พอถ่ายรูปนี้เลยได้ไหมเอามา
magic อะโคตร magic อะ
มันลงมาแล้ว
ลงมาแล้วอ่ะ <coughs>
<laughs>
โจทย์แรกคือ อะไรนะ
แล้วสีเหมือนด้วยนะสีขาวฟ้า
ใช่ใช่
แมงกะพรุนชัด
เนี่ย
โอเคงั้นเขาไม่กดแล้วโคโคมิ
บักอย่างเงี้ยแสดงว่าย่อยมียะเอ้ยโคโคมิต้องมาหาแล้ว
ไม่
ๆเฮ้ย
ก้าวแรกของเกาะนารุคามิ
แต่เพื่อนไม่กดนะมันจะมาได้ยังไง
เรือประมงกับ
เขา เขาปิดจิบกิ้วดีกว่า
อ่ากระเบื้องหลังคาสีเขียวที่ ปกคลุมไปด้วยใบเมเปิลสีแดง
อ่ะ เขาจะเดินคนเดียว
เฮ้ยใบเปิ้ลสีแดงว่ะวู
มุมนั้นไปเพื่อน
้ใบเปิ้ลสีแดงวู้
มัน ตรงที่มีเส้นทางเฮลิโต้อะบ้านหลังนั้นสวยนะ
ครับ โอ้ย
เห็นเรือไหมนะ
เห็นเหรอ ไม่เห็น
ไม่เห็นไง
เอ้ยเขาไปอยู่บนเสาปลาคาร์ฟกับคาซึฮะดีกว่า
<coughs> เดี๋ยวก่อนเอ๊ะแต่บนนั้นก็ดีนะ
เกาะกัน
อ้ายหล่น
เราสงสัยว่าไปถ่ายจากท่าเรือ
ก็เกาะกันเป็นลิง
ถ่ายจากท่าเรือจะดีไหม
นี่เขาเป็นตากล้องใช่ไหม
โอ้ยโอ้ย
เหมือนนั้นเลยอ่ะเพื่อนเคยเห็นร้านขายเนื้อที่มันจะมีไม้ <laughs> ไม้เหนียวเหนียวเอาไว้ล่อแมงวันวะ <laughs> แล้วแมงวันก็จะไปเกาะตายอยู่บนไม้อ่ะ
อย่าไปมันเขาไม่ใช่แมงวันน่ะ ที่อยู่
เพื่อนเราเกาะเรามาเกาะเรียงกันเหมือนปลาคาร์ฟปะ
อุ้ยน่ารัก
เขาต้องเป็นตัวสีอะไร
เขาเป็นตัวสีฟ้า
แล้วเขาล่ะ
เขาจะเป็นตัว
ตัว
มาดี
สีดำ
สีฟ้า
มายืนด้วยกัน
อ่า
เขาเป็นตัวสีฟ้า
อ่าอ่าอ่าเกือบไม่ได้
เมื่อเฟืองเป็นโรนินอยู่ข้างบน
แล้วใครเป็นตากล้องวะ
ก็ต้องเป็นเขาหรือเปล่า
มุมนี้มัน
เอาไม่สามารถใช้โหมดถ่ายรูปได้ใครที่อยู่ข้างบนเสาสุด งั้นมะเฟืองก็เป็นปลาสีดำไป ก็จะเป็น
เขาอยากเป็นปลา
ยักษ์สาลุ
อะ
ยาไปเลยนะออกไปเลยนะ
เฮ้ย
นะ หยุดอย่าลืมหยุดด้วย
เราขาดกัน
หยุดละหยุดละ
ทำยังไงถึงจะเห็นเพื่อนก่อน
เราหยุดแล้ว
ระยะห่างมันไม่เท่ากันวะ
ท่านนั่นแหละ
ต้องถอยลงไปอีกเหรอ
อ้าว
ที่ยังไม่หยุดอะเชี่ย
นี่เขาอยู่ตรงเขาอยู่ตรงปลาไงเขาจะเป็นปลาสีฟ้า
อุ้ยอุ้ยหล่น
เขามองไม่เห็นเขามองเห็นเพื่อนไม่ครบทุกคนนะ
เอา
เดี๋ยวก่อนนะ
อ้าว เศร้าจังวะ
จอมันไม่ยาวพอลองเปลี่ยนจอเป็นแนวตั้งดู
พออยู่ข้างบนแล้วมัน
เขาเป็นปลาสีส้มก็ได้
<chuckles> นี่
เอ้ยไม่มันไม่ส้มนี่ต้องเป็นปลาสีดำ
ฮะ แบบเทียวเทมิส
อะฮะ what เจ้าตัวนั่นนี่
เทียวเทมิสเป็นจอตั้งไง
เดี๋ยวเขากดตัว Z อยู่ อ๋อ
อย่างงเพื่อนอย่างงง
งงแล้ว
ทำไมอ่ะเห็น
อภัยให้ข้า
ถ้าเขากด
เพื่อนไม่ครบก็
ด้วย
ตัว Z
ก็เอียงจอไงให้เป็น
งั้น
จริง
จอตั้ง
งั้น
จริงๆวันนี้เราเหมือนจะมีสาระนะแต่มันทำไมเราเริ่มเข้าสู่โหมดไร้สาระอีกแล้ว
ไม่หรอ ไม่อ่ะการจั
ถ่ายรูปตาม
<laughs>
ดอาร์ติแฟกต์ก็ไม่ใช่สาระนะ
โจทย์ต้องมีสาระขนาดไหนกันเหรอ ไม่ เราไม่ได้ชื่อคุโจซาร่าเราจะมีสาระทำไม
ไม่ สลิป
สลิมซาร่าเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
อยากถูกท้าตีไหม
มันใกล้กันไปไหมอ่ะ
ส stamina
มันเหมือนดมตูด
มันก็
จะหมดแล้ว
แต่มันก็ตรงกับปลาพอดี
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
อโรมา
เราเราเราเยื้องเยื้องกันหน่อยก็ได้นะ
stamina เขาจะหมดแล้วอะ
เอ้ยทำไมท่าน้องตลกจัง
อยู่นิ่งๆอย่าขยับสิ
เพื่อนเห็นไหม
เขาคิดว่าเขาขยับไม่ได้แล้วล่ะ
ท่าน้องเป็นตัววี
<laughs> เออ เหมือนเหมือน
เขาไม่เห็นน่ะ
เหมือน <chuckles> เราต้องพยายามจัดท่าให้กลายเป็นคำอะไรไหมเนี่ยฮะ <chuckles>
ไม่ต้องไม่ต้อง
ยากเกิน
เกาะตรงนี้ดีเรียง
แหะ
ตึ๊ดตื้อดื้อดื้อ แล้วเขาเหยียบมือน้อง
เป็นตัวเอสแล้วนะ
เขาเหยียบมือน้องชงหยุนไปด้วยอะ <chuckles> ขอโทษนะ
ค่ะพอค่ะ
จริงถ้าเรา เกาะเรียงกันตามตำแหน่งปลาเลยมันก็น่ารักนะเพื่อนสีเราเหมือนปลาจริงๆนะนี่
ใช่ เหมือนปลาจริง
มา มาเกาะเรียงกันนี้
มัน มันได้ ได้เรือไหมอันนั้น
อยากใครได้ ไม่ <laughs> ก็จะบอกเรือประมงอยู่ไกลโคตร
ไปถ่ายข้างล่างเลย
เรือลำที่อยู่ใต้เท้าแล้วนี่ไม่ใช่เรือประมงเหรอ
เขา มันเป็นเรือประมงที่ไม่ประมงหรือเปล่า
ใช่ใต้ ใต้เท้าเราก็ได้แหละ
จริงนี่มันวัยรุ่นสามสัญชาติเลยนะนัทนัทได้
แสงตอนเย็นเหรอ
ใช่
วัยรุ่นมอนสเตดวัยรุ่นลีเฮวัยรุ่น
นานาชาติสุด ๆ
วัยรุ่นนินาซึมะ
เขายังเป็นวัยรุ่นอยู่ไหมเขาเป็นเซียนสองพันบวกบวกปีแล้วนะ
รุ่นอยู่ รุ่นอยู่ เทียบกับปู่
แก๊งบอยแบนด์
เบโต้อย่างเงี้ยวัยรุ่นไหนเนี่ย
รุ่นเดอะ
ไม่รู้
ตรงนี้ดีอ่ะ
ไม่มีใครรู้อายุ
เป็นบอยแบนด์สิ
บอยแบนด์แปลว่าอะไร
ยืนเก๊ก
แปลว่าวุ่นวาย
จริงๆไม่ใช่ แปลว่าวุ่นวายคืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดน พนมมือให้มันสุดนะ
เงื้อด้วยวาลาพนมมือเอาไม่ได้จะเงื้อ
โอมอนันตปัจจเยอปฏิเทเทนา อื้อ
อุ้ยหลุดมือ
<chuckles>
จะเปิดฉากได้ยังตอนเย็นแล้วเนี่ยจะเย็น
เขากำลัง
จะค่ำแล้วเนี่ย
อ๋อ จะเปิดแล้วเหรอ หนึ่งสองสาม
เอาตรงนั้นเหรอ ไม่ได้
เขาต้องไปยืนหน้านัดปะมันถึงจะใกล้ๆเพื่อน
ประหาร ประหาร
ลอง โอ้ยตก
<chuckles>
<laughs> ยืนได้ด้วย
มีคนตกมีคนตก
ยืนข้างบนก็ได้ไง
ยืนแบบเจ้าคุณปู่เจ้าคุณย่าก็ได้นะแบบ เขายืนฝั่งนี้
เคสุดเท่
โดดมาหน้ากล้องทำไม
<chuckles> เอาไปไม่ได้
นัดบอกไม่น่าชวนพวกนี้มาเลยมันวุ่นวาย
<laughs> ถ่ายคนเดียวเสร็จแล้วแหละ <chuckles>
ความวุ่นวายนี่แหละ
เย้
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 แล้วข้างหลังเขานี่คือเป็นอะไร
พนมมือก่อน พนมมือพนมมือ
เป็นพ่อแล้วเขาเป็นลูกนี่เหรอ
แย่จมูกนัดแย่แย่แย่เอ้า
มามามา เหยียดจมูกเขาเลยไม่ต้อง
นัดหายไปไหนวะเนี่ย นัดหายไปไหนอ่ะ
ไปลิโต้แล้ว ไม่รอแล้ว
เอ้า